สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สามนะ ที่เราจะมาทบทวนการทำงาน มัดลาย มัดผ้าเนี่ย มัดย้อมอีกชุดหนึ่งเนาะ คราวนี้ ลายที่ครูจะสอนวันนี้มีด้วยกันสามลายเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ลักษณะลายเดี๋ยวครูวาดให้ดูนะครับ สักครู่สักครู่ อ่ะ ลายวันนี้นะครับที่ที่จะมัดให้ดูเนาะมีด้วยกันสามลายนะครับ ลายแรกก็คือลายเส้นตรงนะครับ ลายเส้นตรงชื่อมันก็บอกแล้วเนาะเอาสมมุติว่านี่คือผืนผ้าของเราโอ้ย ผ้าของเรานะครับ เวลาเรามัดเนี่ย ลายที่ได้ก็เป็นเส้นตรงแบบนี้ตามชื่อเลยนะครับ ลายก็จะเป็นเส้นตรงแบบนี้ แต่ลายเนี้ยมันสามารถพลิกแพลงนะครับ นิดหน่อยให้มันกลายเป็นเส้นหยักได้ด้วยนะครับ แบบนี้ อ่ะ เหมาะสำหรับอะไรคราวนี้สังเกตไหมลายเส้นตรงที่มีหน้าตาแบบนี้ ลักษณะลายแบบนี้มันเหมาะสำหรับไว้มัดตีนผ้าหรือริมผ้านะครับ ที่สมมุติว่าอะไรสมมุติว่า เราทำผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่แล้วต้องการเราให้มันชายผ้ามันมีลายที่แปลกไปกว่าตัวตัวผ้าผืนใหญ่เนาะ ก็เนี่ยเราสามารถทำตัวนี้เป็นขอบเขตไว้ที่ริมผ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นบนล่างหรือซ้ายขวาก็ได้นะครับ อันนี้ลายเส้นตรงนะครับ ต่อมาลายตารางนะครับ ลายตารางหรือลายสกอตเนาะ อันนี้ตามชื่อเลยก็จะมีลักษณะลายประมาณนี้นะครับ ลายตาราง แล้วแต่เราพับเนาะให้มันเป็นลายตารางที่มันเป็นจัตุรัสหรือเป็นลายที่มันเป็นผืนผ้าก็ได้นะครับ ได้ทั้งสองแบบเนาะ อันนี้ลายที่สองวันนี้นะครับ ต่อมาลายสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็จะเป็นลายที่อาศัยวัสดุอื่นเข้ามาในการทำมัดย้อม ต้องอาศัย วัสดุอื่นนะครับนำมาใส่แล้วก็ มัด แล้วก็ลวดลายที่ได้นะครับ มันก็จะเป็นไปตาม วัสดุที่เราเอานำมาใส่ วัสดุที่นำมาใส่ตรงนี้นะครับ มีคำแนะนำหนึ่งไม่ควรจะมีคม สอง ไม่ควรจะมีน้ำหนักมากเกินไป สาม ต้องเป็นของที่ไม่ไม่ละลายน้ำนะครับ โดนน้ำแล้วไม่ละลายนะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวครูจะพูดอีกครั้งตอนที่สอนทีละลายนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มลายเส้นตรงกันก่อนนะครับ ลายเส้นตรงทำยังไง อ่ะ เตรียมผ้ามาวางให้เรียบร้อยนะครับ คราวนี้ ลายเส้นตรงเริ่มต้นด้วยการ พับนะครับ พับ จำตอนเรียนอนุบาลได้ไหมที่เราพับพัดอ่ะ เออ เนี่ย พับเหมือนพับพัดเลยนะครับ พับแบบนี้พับสลับซ้ายขวาเนาะ ไอ เนี่ยสลับกันนะครับ พยายามกะระยะดีๆนะ อย่า อันนี้เหมือนของครูอะ ครูหยาบๆเอานะ ไม่ถึงกับละเอียดมากนะครับ อ่ะ ถ้าเกิดว่าเรากะระยะได้พอดีอ่ะ มันก็จะพอดีกับผ้าเลย มันก็จะไม่เป็นเศษอยู่เนาะ อันนี้เห็นไหมของครูเป็นเศษอยู่นิดนึงนะ อ่ะ โอเค ตอนนี้ของครูได้แล้ว พับมาอย่างนี้ เอาจริงๆการทำลาย ลายเส้นตรงอ่ะ แค่นี้เสร็จแล้ว แล้วก็เอาหนังยางเนี่ยมา มามัดนะครับ เอาหนังยางมามัดตรงนี้ เป็นตอนตอนช่วงๆ เหมือนกับ เอ่อ ลายวงแหวนเลย เหมือนกับลายวงแหวนที่เป็นแบบเนี้ย อ่า จำได้ไหม มัดเป็นตอนๆ เหมือนกับไส้กรอกอีสานเหมือนกันเลยนะครับ สิ่งที่ได้ก็คือเราจะได้เส้นตรงเป็นแนวยาวตลอดทั้งผืนนะครับ คราวนี้ พอมันเป็นแบบนี้มันก็ค่อนข้างจะน่าเบื่อเนาะ แต่ อ่ะ มีวิธีการหนึ่งนะครับในการพลิกแพลงลายเส้นตรงนะครับ ก็คือให้เราพับตรงนี้ให้มันเป็นมุมฉากนะครับ อ่ะ พับตรงนี้เป็นมุมฉาก แบบนี้เลย จากนั้นให้เอาเชือกหรือหนังยางนะครับ มามัด ตรงที่มุมทะแยงตรงนี้พอดี ตรงเนี้ยที่มุมตรงเนี้ยนะครับ มัดคาดแบบนี้นะ ถ้ามัดแบบนี้ปุ๊บ สิ่งที่ได้นะครับ จากการมัดแบบนี้ จากการพับแล้วก็มัดแบบนี้นะครับ มันจะได้เส้นหยักซิกแซกนะครับ เป็นเส้นที่คมมากนะ อ่ะ ใช้ยางก็ได้หรือใช้ เอ่อ เชือกก็ได้นะครับ อ่า โอเค ประมาณนี้ อันนี้เราได้เส้นหยักแล้วเนาะ คราวนี้ถ้าเกิดเราอยากได้เส้นตรงตรงนี้ คำแนะนำจากครูนะครับ ถ้าเกิดเราจะมัดเป็น เป็นลายเหมือนที่ครูว่าที่มีเส้นขนานบนกับล่าง แล้วมีเส้นหลัก เส้นหยักอยู่ตรงกลาง โทษที เส้นขนานบนกับล่าง แล้วมีเส้นหยักอยู่ตรงกลางนะครับ ควรจะมัดลายเส้นตรงก่อนนะ ไม่งั้นลาย ลายซิกแซกเนี่ย ลายฟันปลาเนี่ยมันจะ คือถ้าเกิดเรามัดลายฟันปลาก่อนอะ เส้นตรงมันยังไม่ตรงอะ เออ อ่ะเดี๋ยว อันนี้ลอง ลองแกะดูอีกรอบนะ แป๊บหนึ่ง พับนะครับ แล้วก็ เอาหนังยางมามัด ลองดูก็ได้นะจะมัด ถ้าเกิดว่ามีใครน้ำหนักมือแบบพอดีพอดีอ่ะ งานเราก็จะ ไม่ค่อยเสียเนาะ รู้สึกตึงไปพอมัดสามทบ อืม สองทบดีกว่า โอเค คล้อง ปึ๊บ เนื่องจากผ้ามันผืนเล็กนะครับ เราก็ต้องแบบ พยายาม มัดให้มันได้จังหวะที่ดีนะ อ่ะ แล้วคราวนี้ก็มัดเป็นตอนๆเหมือนเดิมเลยนะครับ เป็นตอนๆไป หรือถ้าเกิดใครจะเล่นลายซิกแซกอย่างเดียวทั้งผืนได้ไหม ก็ได้นะครับ อ่า พอมาถึงตรงนี้ ก็พับกลับไปอย่างนี้นะครับ พับกลับไปอย่างนี้ มันก็เกิดเป็นสมมุติว่าตรงนี้ถ้าเกิดเรายังไม่พับอ่ะ มันก็เป็นเส้นตรงถูกไหม มันก็เป็นเส้นฉาก แสดงว่าเราก็ต้องมัดตรงนี้อีก อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงเอาเอาของเก่าออกก่อน ถ้าเกิดใครจะเล่นซิกแซกทั้งผืนเลย ทำไงได้บ้าง เราก็พับไป พับมาอย่างนี้ แล้วก็พับไปอีก พับไปอีกนะครับ แล้วก็พับไปอีก อ่ะ พับลักษณะนี้ แล้วก็มัดตรงรอยพับตรงนี้อยู่เรื่อยๆนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างนี้ มันก็จะได้เป็นลายเส้นหยักทั้งผืนเลยนะ ถ้า ถ้าเป็นตัวครูเองอ่ะ ถ้าเกิดมีคนช่วยจับนะครับ ครูจะชอบใช้เชือกในการมัดมากกว่า หนังยางนะครับ เพราะว่าอะไร หนังยางอะมันแกะง่ายก็จริง แต่เวลา เวลามัดนะครับ มันจะไม่ค่อยได้ทรงอ่ะ ผ้ามันจะไม่ค่อยได้ทรงเท่าไหร่ ข้อเสียของการใช้เชือกฟางมัดคืออะไร เปลืองนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะ ที่เหลือถ้าเกิดจะทำเป็นเส้นตรงก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือลาย ลายเส้นตรงกับลายเส้นหยักนะ เส้นตรงก็มัดตรงๆอย่างนี้เลย ถ้าเส้นหยักเราต้องพับ เก้าสิบ องศาแบบนี้ก่อน แล้วค่อยมัดตรงนี้ โอเคนะ อันนี้จบลายเส้นตรงนะครับ ต่อมาลายตาราง ลายตารางนะครับ อ้าวดู เริ่มต้นการ สร้างงานนะครับ เริ่มต้นการทำงานด้วยการพับพัดเหมือนกันเลยนะครับ อ้าวพับเหมือนกันเลย พับสลับกันนะ ลายตารางนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้ว ไม่ใช่ส่วนใหญ่แหละ คือต้องบอกเลยว่าลายตารางเป็นลายที่ไม่สามารถพลิกแพลงหรือนำไปปนกับ ลายอื่นได้นะครับ เพราะว่า อืม มันเป็นลายที่ค่อนข้างจะ มันเป็นลายที่เก็บตัวอยู่ข้างในอ่ะ เออ ใช้คำ ใช้คำนี้ดีกว่า มัน มันเก็บตัวข้างใน อ่า เดี๋ยวแป๊บนึง อ่า ครูอยากให้มันได้ขนาดที่พอดีนะครับ ครูก็จะแบบ พับแบ่งนี้ก่อนก็ได้ เล็กไปอีก เดี๋ยว อ่ะ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ โอเค อ่ะ เราพับเหมือนพับพัดปกติเหมือนที่เราทำก่อนนี้นะครับ พับพัดเสร็จแล้ว คราวนี้มาวางแนวนี้ ก็ ให้พับพัดในทิศทาง นี้อีกรอบนะครับ พับ เป็นพัดเนี่ยทั้งแนวตั้งแนวนอนเลยนะครับ อ่า ถ้าใครอยากได้ลายที่มันเท่ากันหรือเป็นจัตุรัสก็พับให้มันเป็นรูปจัตุรัสเนาะ ถ้าใครอยากได้เป็นผืนผ้า ก็ให้พับเป็นผืนผ้า จากนั้นให้นำหนังยางนะครับ มามัดเหมือนกับลาย เอ่อ ลาย ลายขดเลยนะ อ่า มัด นะครับ ปึ๊บ นี่ แล้ว ให้มัดทิศในการมัดนะครับ เป็นกางเขน เป็นกางเขนเหมือนกับมัดกล่องพัสดุนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ แค่นี้เอง นี่คือลาย ตารางนะครับ อ่ะ นี่ แค่นี้ เวลาย้อมนะครับ มีคำเตือนหนึ่งเรื่อง เวลาย้อมพยายามกระจายตรงนี้นะ กระจายที่หัวมุมเนี่ย ให้มันบานออกนะครับ เนี่ย แบบตรงเนี้ยให้มันบานออกเนาะ เพื่อว่าสีจะได้เข้าไปในเนื้อผ้าดียิ่งขึ้นนะครับ อ่า ประมาณนี้ แค่นี้เอง อันนี้เสร็จแล้วนะครับ ต่อมาสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็คือลายก้อนหิน ชื่อมันบอกว่าลายก้อนหินก็จริง แต่เราสามารถใช้อย่างอื่นแทนด้วยก็ได้นะครับ เป็นของแข็งที่ไม่มีความคมนะครับ โดนน้ำไม่ละลาย เมนไอเดียของมันคืออะไร เมนไอเดียของมันก็คือการเอาของบางสิ่งบางอย่างนะครับ มาใส่ไว้ในผ้านะ มาใส่ไว้ในผ้าปุ๊บแล้วก็มัด คืออ่ะ จำตอนอยู่ประถมได้ไหม ตอนอยู่อนุบาลที่เราไปโรงเรียนอ่ะ แล้ว พ่อแม่เรากลัวเราทำตังหาย อ่า นี่เดี๋ยวครูเอาเหรียญสตางค์มา มาใช้แล้วกัน เพราะผ้าเรามันผืนเล็กนะครับ อ่าเหรียญสตางค์นะครับ main idea มันยังไงก็คือที่เราพ่อแม่เราให้ตังค์เราเมื่อก่อนใช่ไหมตอนประถมเราก็ใส่แบบนี้เขาก็ใส่ไว้แบบนี้เนาะเอาใส่เอาใส่ในกระเป๋าเราจากนั้นก็เอาหนังยางมามัดแบบนี้นะครับ คือไม่รู้ว่าตรงนี้เป็นภูมิปัญญาของใครที่ ครูเห็นแล้วว่าเด็กไม่ว่าจะเจนไหนอะเราก็ยังเจอประสบการณ์การ ให้ตังค์แบบนี้ ปัญหามันจะเกิดขึ้นตอนไหนคือตอนเราไป ไปกินข้าวตอนเราอยู่โรงเรียนเราจะซื้อขนมอ่ะเออ ข้าวข้าวโรงเรียน ที่โรงเรียนมีอะไรใช่ป่ะตอนอยู่ประถมอ่ะ เราก็จะไปซื้อขนมเราก็แกะไม่ได้เราต้องไปให้ครูที่ประจำครูครูประจำชั้นช่วยแกะเออ เนี่ยเอาจริงๆมันมีแค่นี้เองนะครับลายก้อนหินอ่ะ เอาวัสดุอย่างอื่นอะไรก็ได้มาใส่แล้วก็มัดไว้ ถามว่าพอมัดลายนี้แล้วมันสวยยังไงนะครับ ลักษณะลายพอแกะออกมานะครับมันก็จะเป็นรัศมีคล้ายๆวงแหวนน่ะแต่มันจะกระจายอยู่ตามจุดแล้วแต่เราจะจัดวาง ลายก้อนหินนะครับเราจะใช้ก้อนหินก็ได้หรือเหรียญอย่างนี้ก็ได้ แล้วความสวยงามลายนี้นะครับบอกเลยความสวยงามมันจะสร้างยากกว่าลายอื่นต้องอาศัยความคิดและจินตนาการสูงแบบเดียวกับลายคืบเลยนะครับเพราะว่าอะไร เราจะวางเหรียญหรือก้อนหินเนี่ยบนผ้ายังไงตำแหน่งลายมันอยู่ยังไงมันถึงจะสวย ถ้าวางไว้แบบนี้มันก็ พื้นๆไปถูกไหม หรือจะวางแค่เรียงเรียงกันแบบเนี้ยเอาเรียง เรียงเป็น บนล่างเอาเรียงบนล่างเงี้ยอ่ะแบบนี้ก็ได้นะครับ คำแนะนำจากครูอย่างหนึ่งเวลาจะทำลายนี้นะควรจะเอาสีไม้มาแล้วก็มาร์กจุดไว้ว่าเราจะวางก้อนหินตรงไหนหรือวางเหรียญตรงไหนนะครับแล้วเราจะทำงานง่ายขึ้นนะ อ่ะ ต่อมาอีกเทคนิคหนึ่งนะครับสำหรับ เราที่มีความขี้เกียจนิดหน่อย ไม่ได้ขี้เกียจเยอะนะ แทนที่เราจะมัดเยอะๆให้เราพับผ้าแค่ครึ่งเดียวนะครับแล้วแต่ตามทิศทางที่เราต้องการเนาะ พับผ้าครึ่งเดียวอย่างนี้ จากนั้นค่อยนำเหรียญมาวางก็ กะเอาเองนะว่าจะให้มันอยู่ยังไง อ่าสมมุติหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่าตามนี้แบบนี้นะครับ อ่าคิดว่าจะวางเป็นตัว W อย่างนี้ ซิกแซก นะ วางตำแหน่งนี้เสร็จปุ๊บ ให้เอาดินสอสมมติว่าเป็นดินสอเนาะมาทำเครื่องหมายไว้ mark จุดไว้ว่า อันเนี้ย มันจะอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะเอา mark จุดนี่ mark ไว้ mark ไว้ ปุ๊บเนี่ย คราวนี้เวลาเราจะมัดนะครับก็ให้ เอาเหรียญเนี่ยมาใส่ไว้ด้านใต้หรือใส่ด้านบนก็ได้แล้วแต่เลยให้มันตรงกับตัวตำแหน่งที่เรา mark ไว้นะ ให้จุดที่เรา mark ไว้เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ จากนั้นก็นำหนังยางมารัดนะ หรือเชือกก็ได้นะครับ ถ้าหนังยางก็จะมีความคมมากกว่าเชือกนะครับ พอมัดเสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมกระตุกนะครับ กระตุกอย่างเงี้ยให้ผ้ามันตึงนะ ให้ให้ตัว ที่เรามัดอ่ะ มันเข้าไปใกล้เหรียญมากสุดนะครับ อ้าวจุดแรกเสร็จไป จุดที่สองอีกอ่ะ ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ ซ้ำๆจนครบทุกตำแหน่งที่เรา mark นะ พยายามจำตัวเลขไว้ด้วยว่าเรา mark ไว้เท่าไหร่ ถ้าเกิดเรา mark ไว้เก้า แสดงว่าเวลามัดเราก็ต้องมัดเก้าจุดนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะตกหล่นไป มัดเสร็จนะครับ ก็ ดึงนะ ดึงให้มันตึงนะครับ คำแนะนำอีกอย่างนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาเอาตำแหน่งเหรียญเนี่ยมาไว้ริมผ้าเยอะๆเนี่ย ข้อเสียของมันก็มีเนาะ เอาของเอาก้อนหินมาไว้ริมผ้าอย่างเงี้ย ก็คือมันจะมัดยากนะครับ มันจะลุ่ยแล้วก็มันจะไล่ไล่ให้มันตึงอ่ะ ไล่ยากมากนะครับ ข้อเสียอย่างหนึ่งของลายนี้รู้ไหมอะไร จากการที่ สังเกตหรือจากการที่เรามัดย้อมลายอื่นๆมาตั้งแต่ ต้นอ่ะ ตั้งแต่ลายแรกๆอ่ะ ให้ ให้นึกในให้ทายในใจเนาะว่ามัน ลายก้อนหินทำไมไม่เอามาทำย้อมเพื่อการพาณิชย์ น่าจะพอเดาออกแล้วนะ เพราะว่าครูก็ย้ำไปแล้วตอนสอนลายก่อนเนี้ย ที่มันไม่เหมาะจะนำมาทำเป็นลายในเชิงพาณิชย์นะครับ เพราะว่า มันมัดเยอะนะครับ เห็นไหม มันมัดแยกกันแล้วมันก็เยอะ แล้วพอมัดเนี่ย เราก็พยายามดันให้มันไปอยู่ในในโคนที่โคนอ่ะเนี่ย ดันแบบเนี้ยให้มัน ตัววัสดุที่เรามัดอ่ะชิดโคนที่สุด ถามว่าพอชิดมากๆเป็นไง มันแกะยากครับ พอมันแกะยากอ่ะ เวลาแกะเปอร์เซ็นต์ที่ผ้าเรามันจะขาด มันจะเสียหายก็สูงนะครับ ฉะนั้นมันก็เป็นลายลายหนึ่งที่ รู้วิธีการทำ รู้กระบวนการทำ แต่ไม่เหมาะที่จะนำมาทำงานในเชิงพาณิชย์นะ โอเค เสร็จนะครับ นี่ ลาย ก้อนหินนะครับ หรือเราไม่ใช้ก้อนหินเราก็ใช้เหรียญแทน ก็เสร็จประมาณนี้ ถามว่ามันสามารถนำไปผสมกับลายอื่นได้ไหม เราสามารถนำมันไปผสมกับลายเมฆได้ด้วยการเอามันอะรวบเป็นก้อนนะครับ แล้วเอาเชือกพัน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  มันก็กลายเป็นลายก้อนหินผสมกับลายเมฆนะครับ โอเค วันนี้สามลายนะครับ ก็คือ ลายเส้นตรง ลายตาราง และลายก้อนหินนะครับ มีลายลายหนึ่งเนี่ย ลายเส้นตรงนะที่ครูมัดไม่เสร็จเพราะว่า มันจับค่อนข้างจะยาก อ่ะ ไหนๆก็มัดให้เสร็จแล้วกันนะ เนี่ย ถ้าเกิดเราอยากได้เส้นตรงก็แค่มัดไปแบบตรงๆแบบเนี้ย อ่า มันก็จะได้เป็นเส้นตรงละ หรือตรงนี้เราอยากให้เป็นเส้นหยักเราก็พับนะครับ พับหนึ่งครั้ง แล้วก็มัด เนาะ เดี๋ยวที่มัดวันนี้ทั้งหมดนะครับ ก็จะนำไปสาธิต ตอนย้อมด้วย นะครับ โอเค หรืออาจจะมีการมัดใหม่นะ เพราะว่าลายเส้นตรงที่ครูมัดนี่คือมัดลวกๆมากๆเลยนะ มันอาจจะไม่ตรงก็ได้ พยายาม พวกลายเส้นตรงกับลายตารางพยายามเวลาพับนะครับ พับผ้าพยายามพับให้เป็นระเบียบหน่อยนะ ลายมันจะได้ออกมาสวยนะครับ อ่า ประมาณนี้ สามลายวันนี้ ลายเส้นตรง ลายตาราง แล้วก็ลาย ก้อนหินนะครับ ก็เป็นงานทั้งหกชิ้นใน ภาคเรียนนี้นะครับ แม่ลายทั้งหกแม่ลายนะครับ สำหรับของม.มสี่อ่ะจะเป็นหกแม่ลาย แต่สำหรับมห้านะครับ จะเป็นเก้าแม่ลายนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปอีกต่อนะ ต่ออีกชุดหนึ่งของมห้าโดยเฉพาะนะครับ ของมสี่ก็หกแม่ลายแค่นี้ โอเค คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ